ครับถึงหมายใกล้แล้วเมื่อกี้มาซื้อของได้ยินเสียงขันโอ้ดูครับดู ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ นี่ครับ โอ้โหนิ่งมากนะครับดู ห่างกันแค่นี้เอง เสียงดีมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับ ครับ นะเอาขึ้นไปได้ครับ อ๋อโบกเลยนะครับ ดูครับ ไปแล้วนะครับใกล้ๆนี่แหละมาเขา บินอยู่ข้างทางโอ้ใช่เลยครับนี่ครับเสียง ใช่เลยครับพี่น้อง ดูครับโอ้เสียงยังกับลูกเพาะเลยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับแต่เสียงใหญ่มากเสียงใหญ่กว้าง โน่นนะเมื่อกี้มาซื้อของอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ของป่านี้ไปอีกนะครับ ได้ยินเสียงเขาขันก็เลยก็เลยตามเข้ามาดู แต่ไม่เห็นตัวครับตอนนี้ก็เลยไปเอา พอดีจะลองทั้งพะเนียดใหม่ด้วยนะครับ เอาแหละนะครับได้ลุ้นกัน ดูครับต่อหน้าต่อตาเลย นกต่อยังไม่มีทีท่านะครับยังเงียบอยู่เพราะเมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์มา เป็นนกฝึกอยู่ครับยังไม่ยังไม่จัดมาก เดี๋ยวถ้านก โอ้ตัวนี้ก็โกกครับนี่ ตัวเล็กๆนี่ก็โกกไม่รู้ว่าแต่ตัวเมียหรือเปล่า ยังนั่งเฝ้าตรงนี้เลยนะครับ รอลุ้นกันนะพี่น้อง เริ่มเปิดแล้ว แต่เมื่อกี้บินโฉบไปข้างในนะครับ บินเข้าไปแล้ว ก็ตอนนี้ย้ายไปที่โคมไฟครับ เอามาแล้วครับ เอาครับ เทียบแล้วครับ วาวกำลังกอดกอดแล้วนะเย็บ โอ้โหขึ้นวาวเลยฮะ ไม่ลั่นครับ ขึ้นเบามากขึ้นเบามาก โอ้โห ยังไม่หลบนะครับ ลองดู ลองดู ลองดูจะขึ้นอีก โอ้นี่ขนาดว่าตั้งเบาแล้วนะครับ โอ้ ขึ้นรอบสองครับ ต้องปรับครับ อย่างนี้ต้องปรับ ข้ามมาฝั่งนี้ รอขึ้นฝั่งนี้ด้วย โอเคครับพี่น้องสรุปกลไกยังไม่ผ่านนะครับ ข้อทั้งสองคอนก็ไม่ลั่นครับเบามากนะครับตัวนกเบามากต้อง ต้องใช้วิธีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปปรับแต่งเพื่อที่จะได้งานที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องนะครับ ต้องทดสอบเองอย่างนี้แหละนะครับเพราะตัวนี้คือกลไกใหม่ที่ ลองทำดูนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องยุ่งยากครับรู้รู้แล้วว่าต้องแก้ไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ เดี๋ยวปล่อยนานเดี๋ยวเขาจะชินเพนียดก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่เข้ามายอมไล่ออกเลยครับ โอเคครับพี่น้องคอยติดตามนะครับเดี๋ยวจะแก้กลไกใหม่แล้วค่อยมาว่ากัน ในคลิปต่อไปนะครับว่าจะ มาที่เดิมหรือว่าไปที่ไหนนะครับแต่ว่าเสียงดีต้องตามมาเก็บครับที่นี่ ครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ